สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนที่ได้เข้ามาชมช่อง The Yuth Story นะครับ ในวันนี้ในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาถ่ายภาพบรรยากาศการเกลี่ยขี้ควายเพื่อที่จะเอาไปขายมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ วันนี้หลังจากที่ผมทานข้าวเช้าเสร็จผมก็ได้ลงมาที่สวนก็มารดน้ำผักตามปกติ ก็หลังจากนั้นผมกับพี่สาวก็ได้ช่วยกันไป เกลี่ยขี้ควายไปสับขี้ควายกันนะครับ ครับในช่วงนี้ก็มีเอเย่นมารับซื้อขี้ควายแล้วนะครับ ก็ถึงเวลาที่ ชาวบ้านต้องมาสับขี้ควายแล้วก็มาเกลี่ยขี้ควายเพื่อจะได้เอาไว้ขายนะครับ ครับในวันนี้ผมกับพี่สาวก็ได้มาช่วยกันสับขี้ควายแล้วก็เกลี่ยขี้ควาย ที่นาที่อู่ควายของพี่สาวนะครับ นี่ครับเวลาเราเขี่ยขี้ควายก็จะมีพวกด้วงออกมา ซึ่งบ้านผมจะเรียกว่าแมงขี้ควาย ทางภาคเหนือก็จะเรียกว่าแมงขี้ลอดนะครับ ก็จะออกมาเยอะเหมือนกันนะครับ บางทีพวกเราก็จะเก็บเอาไปคั่วกิน ก็อร่อยนะครับ มันๆเค็มๆ นี่ครับเวลามันตกใจมันก็จะชอบมุดลงไปในขี้ควายแบบนี้นะครับ นี่แหละครับผมกับพี่สาวก็ช่วยกันสับ ขี้ควายถ้าเป็นขี้ควายที่แห้งหน่อยเราก็จะใช้จอบนี่นะครับสับลงไปนะครับ แต่ถ้าเป็นขี้ควายที่ยังสดๆก็จะใช้ไม้มาเขี่ยมาบี้แบบนี้นะครับ ครับผมกับพี่สาวก็ช่วยกันสับเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยละครับกว่าจะเสร็จ นี่นะครับ ก็ จะสับจนกว่า จะเละแล้วก็มาตากแดดกระจายไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็รอให้ขี้ควายแห้งดีๆก็ตวงใส่กระสอบแล้วก็รอขายต่อไปนะครับ สำหรับในส่วนของราคาขี้ควายนั้นก็ขายกันที่กระสอบละ 20 บาทนะครับ ส่วนถ้าเป็นขี้ของวัวจะแพงหน่อยนะครับก็ตกอยู่ที่ประมาณกระสอบละ 30 บาทนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอฝากไว้ได้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็เหมือนเดิมแล้วครับ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปบ้านๆแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ